เดือดมาก น็อต วรฤทธิ์ ปะทะ จักรภพ เพ็ญแข ถามเขมรรบไทยต้องการอะไร จักรภพลั่นไม่รู้ไม่ใช่พ่อฮุนเซน น็อตฟาดแรงไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่มีสิทธิ์บริหารประเทศจนจักรภพโวยหาเรื่องแล้ววะนะ เป็นอีกเทปที่เดือดมากสำหรับรายการแฉวันคืนวันที่ 24 กรัม คอควาย หลังจากที่ได้เชิญ จักรภพ เพ็ญแข ซึ่งเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาของเลขาธิการนายกรัฐมนตรี มาพูดคุยในรายการเกี่ยวกับเหตุปะทะกันระหว่างทหารชายแดนไทยกัมพูชา จนทำให้มีประชาชนและทหารเสียชีวิต และบาดเจ็บสาหัสหลายราย ซึ่งวันนี้มี น็อต วรฤทธิ์ เฟื่องอารมณ์ เป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกับ มดดำคชาภาตันเจริญ โดยระหว่างสัมภาษณ์บรรยากาศค่อนข้างมาคุเพราะจักรภพเปิดช่องว่าหากพูดไม่เข้าหูตรงไหนก็เถียงได้ น็อตก็เลยจี้ถามจักรภพไม่ยั้งหลังจากที่จักรภพเผยว่าประเทศไทยต้องอดทนอดกลั้น ต้องข้ามความโกรธไปให้ได้ จักรภพ เรารู้ดีว่าการใช้กำลังนำมาสู่ผลร้ายประเทศได้ ถ้าไม่ปูพื้นซะก่อนเหมือนทหารอาจพูดตรงไปสักนิดนึง ถ้าไม่ถูกหูก็เถียงได้การฆ่าคนมันคือการฆาตกรรมแต่หากฆ่าในสนามรบได้เหรียญตรานะ น็อต แต่สิ่งที่เขาทำกับเราเขามาฆ่าประชาชน จักรภพ ไม่ใช่ความหมายคือว่าการรบกันเขามีเหตุผลรองรับ มันก็กลายเป็นถูกไปได้เขาทำร้ายเราก่อน น็อต แต่เราโดนทำร้ายมันไม่มีเหตุผลเพียงพอเหรอครับที่เราต้องโต้ตอบกลับบางอย่าง จักรภพ มันมีรางวัลสำหรับคนที่อดกลั้นได้ ถ้าเราขวาจัดโลกไม่มีกฎหมายชกมาชกกลับ น็อต แต่เขาทำกับทหารชายแดนได้ทหารมีอาวุธรบด้วยกันเข้าใจได้ แต่นี่เขาตั้งใจทำร้ายประชาชน จักรภพ หนึ่งเราไม่รู้เขาตั้งใจแน่หรือเปล่า กับสองคือถ้าจะตอบโต้ให้เท่ากัน คือต้องไปทำร้ายประชาชนเขาใช่ไหม น็อต ไม่ใช่เราไม่ต้องตอบโต้เหมือนที่เขาทำกับเราก็ได้ แต่เราเห็นแล้วเขาว่าเขาสร้างความรุนแรงกับเรา จักรภพ ยกตัวอย่างสิว่าต้องทำอะไร น็อต ก็ต้องจัดการทหารเขาหรืออะไรก็ได้ ผมไม่รู้ผมไม่ใช่ทหารไง จักรภพ นี่ไงประเด็นอยู่ตรงที่ว่าการโต้ตอบที่ได้สัดส่วนไง น็อต แล้วต้องหาอีกนานแค่ไหนต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนในการโต้ตอบเขา วันนี้ผมว่าเรามีความอดทนระดับหนึ่ง ประชาชนอดทนได้ระดับหนึ่งแต่เราโดนกระทำมาตลอดเหมือนรัฐบาลเองก็ช้ากว่าเขาก้าวหนึ่ง ช้ากว่าเขาสองก้าวตลอดเหมือนโดนกระทำตลอดเวลา มดดำ สิ่งที่พูดคือว่ารัฐบาลทำไมทำงานช้า น็อต ตามเขาตลอดเลยไม่นำหน้าเขาเลย จักรภพ ประเด็นอยู่ที่ว่าถ้าเราจะยืนหยัดในจุดยืนสากลเขายอมรับ ต้องการมีอนาคตต่อไปไม่ใช่แค่ระบายความในใจของเราในวันนี้ เราจำเป็นต้องยืนอยู่ในจุดที่อดทนอดกลั้นมากกว่าคนอื่น น็อต ต้องยอมถึงขนาดไหนต้องทนถึงแค่ไหน จักรภพ ถ้าถามส่วนตัวคิดว่ารอดูถึงพรุ่งนี้เท่านั้นแหละจะใช้อารมณ์ในการจัดการไม่ได้ในทางการทูต สุดท้ายเราจะกลายเป็นไอ้โง่เอง มดดำ เราก็เอา F-16 ไปตอบโต้แล้ว จักรภพ คืองี้นะการใช้กำลังทางอากาศโจมตีเป้าหมายทางทหาร เข้าข่ายสงครามแล้ววนะเราระวังที่สุดจะไม่เป็นฝ่ายก้าวร้าว การที่เขายิงมาแล้วคนของเราตาย นั่นคือผลที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่เราจะวางนโยบายเราได้จริงๆ F-16 เกิดขึ้นก่อนด้วยซ้ำไปไม่ใช่การตอบโต้ น็อต เขายิงเราก่อนไม่ใช่เหรอเราถึงส่ง F-16 ไป จักรภพ ไม่ใช่มันมีสองระลอกประเด็นอยู่ตรงนี้ตั้งเป้าหมายให้ดีก่อนอันดับแรกเราอยากเป็นประเทศไหนหนึ่งมีกำลังเหมือนกันนี่หว่าประชาชนทนไม่ได้กูเอาแทนไว้กับสองคือรัฐบาลก็ต้องขอร้องประชาชนของตัวเองบอกว่าเรามีวิธีอื่นที่เราจะทำต่อไปแล้วว่าดีขึ้นถ้าเอาความโกรธกัมพูชาคือตลาด น็อต ตลาดอะไรครับ จักรภพ ตลาดด้านเศรษฐกิจ 15-16 ล้านคนอยู่ดีๆเราไปทำลายตลาดเราเองคบไม่ได้สุดท้ายคนอื่นมาค้าขายแทนนี่คือหลังจากโกรธกันแล้วต้องมองข้ามความโกรธให้ผ่านไปได้ดิอย่าเอาความโกรธมาบังหน้า น็อต แต่มันเรื่องอธิปไตยเรื่องดินแดนของเรานะครับ จักรภพ มันไม่ใช่เรื่องอธิปไตย น็อต เรื่องอธิปไตยสิครับเขาจะยึดปราสาทเรา จักรภพ ไม่ใช่เขายังไม่ได้ยึดถาวร น็อต แล้วเขารบกับเราทำไมเขาต้องการอะไรกับสิ่งที่เขาทำ ต้องการอะไร จักรภพ นี่ไงเราถึงต้องรู้ไงถึงจะตอบโต้ได้ น็อต รัฐบาลไม่รู้เหรอว่าเขาต้องการอะไร จักรภพ ไม่รู้ไม่ใช่พ่อฮุนเซนนี่ น็อต อ้าว จักรภพ ถ้าพ่อฮุนเซนเมื่อไหร่ก็รู้สิ น็อต รัฐบาลจะไม่รู้อะไรเลยเหรอครับ เห็นสนิทกันมากคุณต้องรู้สิว่าสิ่งที่เขาทำเขาต้องการอะไร คุณต้องรู้ จักรภพ นี่ชักหาเรื่องแล้ววะนะ น็อต ไม่ได้หาเรื่องครับคือถ้ารัฐบาลไม่รู้อะไรเลยคุณก็ไม่มีสิทธิ์บริหารประเทศต่อ จักรภพ ใครบอกไม่รู้เรื่องล่ะ น็อต ก็ผมถามพี่บอกว่าไม่รู้ จักรภพ คำถามที่ไม่รู้ก็ไม่รู้ถ้าคำถามที่รู้ก็จะตอบด้วยซ้ำ น็อต เขาทำแบบนี้เพื่ออะไรรัฐบาลไม่รู้เหรอครับ จักรภพ มันอยู่ระหว่างหาเหตุผลไงล่ะเพื่อจะวางจุดที่เหมาะสม น็อต แล้วว่าจะหาอีกนานแค่ไหนครับจะโต้ตอบเขายังไงครับ จักรภพ ก็บอกว่าพรุ่งนี้ไง น็อต หรือเราไม่ควรพูดตอนนี้เพราะเดี๋ยวความลับจะรั่วไหล จักรภพ บางอย่างไม่ควรใช้ทางเลือกของเราเข้ามาอยู่ในสิ่งที่ศัตรูจะหยิบไปได้ นอกจากน็อตจะเอาไปบอกเขา น็อต ผมไม่มีเบอร์เขาพี่ หัวเราะ จักรภพ ไม่เป็นไรหาให้ก็ได้ อย่างไรก็ตามหลังคลิปรายการเผยแพร่ทางโลกออนไลน์ คอมเมนต์ชาวเน็ตเป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าปกติไม่ได้ชอบน็อต วรฤทธิ์แต่ครั้งนี้น็อตถามคำถามได้โดนใจคนไทยจริงๆ